สวัสดีครับ เนื่องใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ผม ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะครับ ทั้งพี่น้องชาวประมงทั้งพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยง ผู้ประกอบการ แล้วก็เพื่อน ข้าราชการกรมประมง ทุกท่านนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ เป็นปีแห่งโชคนะครับเป็นปี ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในการประกอบกิจการของท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ